แล้วนะครับเราจะมาตามหา JanyGoRound กัน กดกระดิ่งก่อน
ใครมาเอ่ยพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องพอได้ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ
ตะกี้ก้อยตะกี้ก้อยหอตะกี้ก้อยหอตะกี้ก้อยหอ
มีเด็กบอกว่าจะกินกล้วยหอมจะกินกล้วยหอมค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Aetas Lumpini นะคะ
ก้อยหอตะกี้ ก้อยตะกี้
เป็นโรงแรมที่อยู่
ตะกี้
ใจกลางลุมพินีจริง
ก้อยหอ
ๆ เลยนะคะ
ก้อย
เดินเข้ามานะคะเพื่อนๆจะเจอห้องน้ำแล้วก็เจอห้องนอนนะคะ
กูตะกี้แล้ว
นี่น้องพอน้องพอทำไมอยากกินอะไรครับ
ก้อยกับแอปเปิ้ล
อ๋ออยากกินกล้วยแอปเปิ้ลในห้องนี้นะคะ เราจองเป็นห้อง junior suite เอาไว้นะคะ นี่คือในห้องนะคะเขาจะมีผลไม้ให้ตามฤดูกาลนะครับ
เฮ้ยเอามา เอามาให้
อ่ะน้องพอทำอะไรครับ กินกล้วยเหรอ
กี่ก้อย
อ๋อ
เอาไง
จะบอกว่าผลไม้ในห้องนี้เยอะมากเลยนะคะน้องพอมีอะไรบ้าง
เก็บไม่ได้
มีกล้วย มีส้ม มีแอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง2ลูก แล้วก็มีลูกอะไรพอ
ผี
กีวี <laughs> ไม่ใช่พีชห้องแรกเลยใช่ไหมพอเวลาเราเปิดประตูมาค่ะ เราก็จะเจอห้องแรกเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องแต่งตัว
Walk in closet นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นห้องแต่งตัวค่ะ ก็คือเราสามารถวางกระเป๋าได้ น้องพอไปแอบอยู่ เราสามารถวางกระเป๋าได้นะคะ แล้วก็ ที่ในห้องนี้ค่ะ ก็จะมีตู้เซฟให้ด้วย โต๊ะแต่งหน้า มีโต๊ะแต่งหน้าด้วย แล้วก็มีเตารีดให้ด้วยนะเนี่ยที่เนี่ยเก๋ ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมี
มีเตารีดให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องอีกห้องหนึ่งคือนะคะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็
ใครเหรอ
จะมีสองส่วน ส่วนที่เป็นอ่างนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นของส่วน shower นะคะ เขาก็จะแยกส่วนแห้งกับส่วนเปียกไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ห่วงเหลือเกินค่ะว่าถ้าสมมติว่าไปพักโรงแรมเราจะไม่มีสายชำระนะคะที่นี่ค่ะไม่ต้องห่วงเลย มีสายชำระให้เพื่อนๆนะคะ ใหญ่มาก โอเค แล้วเราไปห้องต่อไปนะครับ เดินเข้ามาอีกนิดนึงเราจะเจอใครเอ่ยเจอน้องพอ น้องพอกับเตียงนอนนะคะ เตียงนอนที่นี่ก็จะเป็นเตียง
คนนี้ แม่ครับ
king size มันมีอีกห้องหนึ่งนะคะที่เราจะนำเสนอคือที่เนี่ยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะแยกสัดส่วน
หมู
ของห้องอย่างได้ชัดเลยนะคะ คือห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องที่สามารถมาทำงานได้เนาะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องทำงานค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่โหเก๋มากเธอ ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
โทรศัพท์ขอยอแย
เป็นโทรศัพท์ของโรงแรมใช่ แต่ว่าเขาจะมีชื่อคนพักอยู่ในนี้ด้วย
ช่วงพักขายคอ
ใช่ จะมีชื่อคนพักอยู่นี้เราปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าป๊าป๊าชื่ออะไร พ่อครับน้องพ่อ อุ้ยตรงนี้ซ่อนอะไรเอ่ย
ต้องขอใหญ่ครับ
ว้าว เป็นตู้เย็นนะคะ
โอ้
โอ้ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ที่มีแบบว่าชากาแฟนะคะ
หนาวอ่ะ
ว้าวอ๋อ
ตู้เปล่า
ตู้เปล่าๆที่สำหรับใส่ของได้
ตัวใส่บีบีเก็บไปเลย
โอเค งั้นปิดก่อนเลยเก็บของ ที่นี่เขามีน้ำให้สองขวดนะพอ
สองขวดแม่
นี่มีชาทไวนิ่งด้วย
แม่ขอหน่อย
คือเห็นเก๋ไก่
ขอ
ไปกินไหมพอหิวไหม
เอาถ่ายรีวิวเหรอ
ใช่ปะ ไป B1 กันปะคะ
ไม่ของทานรีวิว
ร้านอาหารมีอยู่ชั้น B1 นะครับ
อันนี้
เรามาทานอาหารเย็นกันใน ร้านอาหารชั้น B1 นะฮะในร้านอาหาร ก็คือเหมือนซิสเลอร์คือ สั่งจานหลักได้แล้วก็จะได้มากินพวกสลัดบาร์เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับอันนี้ในส่วนขนม น่ากินเชียว นี่น้องพอ น้องพอกินไอติมนะครับ
พอแล้วพอละ
โอเคเด็กพอ
แค่นี้ก่อน ไอศครีมนี่คือจะมีชาเขียววานิลาลิ้นจี่เชอร์เบตแล้วก็โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่
ไอติม ว้าวแล้วก็มีผลไม้อยู่ในตู้เย็นก็มีสลัดบาร์นะครับ
ไป
วันนี้อยากจะมากินข้าวที่โรงเรียนนะครับถ้าอยากกินข้าวเสร็จเราจะได้ไปห้องฟิตเนส มีห้องฟิตเนสอยู่นะครับ
พอ
นี่ไงแฮมที่หนูชอบ
มีแฮมด้วยพอแฮมปะ
เอานะครับ
มีแฮมมีแฮมเดี๋ยวให้อาจารย์ก่อน
ให้หมดเลย ตัวนี้เป็นโซอาหารญี่ปุ่นนะครับทุกคนอันนี้เป็นโซอาหารญี่ปุ่น เขาผ่าเอได้เหรอ
นี่อาหารญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่เป็นอาหาร
อยากกินอันนี้อ่ะ
อ๋อพอชอบอันนี้พอชอบ พอเอาไหนเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวใส่ถ้วยก่อนเดี๋ยวเพิ่งหมุน
เนี่ย
เราใส่ถ้วยก่อนไม่ใช่
เนี่ยช่วย
อันนี้เขาไว้รอง
แค่สอนอะไรไหม
ผสมกันเลยอ่ะเสร็จแล้วเอาน้ำส้มไหม
นี่เราเข้ามาในส่วนของ อาหารร้อนอาหารร้อนมีอะไรบ้างนี่เจอเข้ามาก็เจอข้าวสวย ข้าวผัดไก่นะครับอันนี้มีผัดมิซั่วด้วยโอ้ยน่ากิน ผัดมะระใส่ไข่ไม่ค่อยเคยเห็น อันนี้มีข้าวต้มหมูนะครับ ผัดผักใส่ไก่โอ้ หมูผัดพริกเผา ตรงนี้มีข้าวต้มมีหมูหยองไข่เค็มโอ้
ข้าวต้มกุ้ยอ่ะ
มีข้าวต้มกุ้ยอร่อยมากมีไส้กรอกตรงนี้มีไส้กรอกน่าทานครับ ไส้กรอกไก่แล้วก็แฮมถั่วขาวอบอ๋อนี่เป็นถั่วสไตล์อินเดียมันฝรั่งนะครับมันฝรั่ง นี่จะมีอาหารญี่ปุ่นเล็กๆนะฮะ แล้วก็ station ไข่ มีเบคอนกับไข่ดาว ออมเล็ต มีไข่ต้มสุก ต้มจืดก็มีนี่ ต้มจืด มะระ ในส่วนของ station น้ำนะครับ น้ำนี่มีน้ำเปล่ามีนมแล้วก็มีน้ำฝรั่งกับน้ำส้ม เมื่อกี้ที่ถ่ายไปก็มี ตัวซีเรียลที่น้องพอชอบมาก ในส่วนของสลัดก็จะ มี oatmeal มีสลัดผลไม้โบโลน่านะฮะแล้วก็นี่ station สลัดต่างๆ มีอาหารเรียกน้ำย่อยด้วย เรามาดู station ชีสกัน station ชีสมีอะไรบ้างผมมีชีสเต็มเลย มีตู้โยเกิร์ตนะครับเมื่อคืนเป็นตู้ผลไม้ ผลไม้ก็มีผลไม้ก็มีแตงโมน่าจะหมดแล้วนี่ครับ station ขนมปังนะครับ ขนมปังปิ้งมีหลายแบบให้เลือก ในส่วนของซุปมีซุปมีน้ำเต้าหู้นะครับเครื่องเยอะมากเลย ถ้าใครชอบน้ำเต้าหู้นี่สุดยอดครับ เป็นมิโซะซุป มิโซะซุปแล้วอันนี้คืออะไรอ๋อไข่ตุ๋น โอ้ยน้องพอชอบ แล้วก็ขนมปังพุดดิ้ง เดี๋ยวเอานี้ไปให้น้องพอดีกว่า
เอชาวันนี้มันมีใหญ่ห้องมันมีข้อฟิตเนสวันนี้ ไหนบ้าง แล้วก็มี
ฟิตเนสนะครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนหรือเปล่าไม่ต้องเนาะ
เข้ามาก็ต้องใส่รองเท้าเล่นปะ เลเวลของความหนักของมันนะตั้งแต่ 2.5 5 0.5 10 12.5 2
ไม่มีหรอ ไม่มีหอยคอที่คอยกได้
วิ่งวิ่งวิ่งกับแม่เปิด
ในห้องนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างพอ เอาวิ่งเหรอวิ่งทำยังไงกดยังไงอะ
กด
กดนี่ปะคลิกสตาร์ท
ระวังนะระวังนะ
อ๋อจับเลยลูกอันนี้นะคะน้องพอกำลังจะวิ่งนะคะ ทำอะไรพอ เรามีสองขาลูก จริงๆลู่วิ่งอะเขามีสองอันแล้วก็มีสกายวอล์กใช่ไหมคะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องถอด
Air walk
air walk ใช่ไหมอุปกรณ์การเล่นห้ามถอดรองเท้านะคะเพราะว่าพื้น มันไม่ได้แบบว่า ทำมาเพื่อรองรับการถอดรองเท้า พอทำได้พอทำได้อันนี้พอเคยเล่นนะพอเคยเล่น แต่ว่าเครื่องที่เล่นน่ะเล็กกว่านี้ เล็กกว่า
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ป่ะ
ทำอะไรเนี่ย
ได้เนี่ย เออ
หงายท้องนะ
อย่างเงี้ย จับไว้พอจับไว้พอจับตรงนี้พอขัดมือจับตรงนี้ลูก อ่ะแล้วพอยืดตัวเองไปข้างหลังยืด น่ะเห็นไหมนะ อันนี้คือเป็น จริงๆแล้วเครื่องนี้ต้องเล่นก่อนออกกำลังกายนะอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องที่สำหรับแบบยืดเส้นอะ ยืดเส้นตัวเนี้ยออกสระว่ายน้ำอะ
เนี่ยสระว่ายน้ำที่พอมาว่ายเมื่อคืน พอพาไปดูสระเด็กแล้วพาคุณแม่ไปดูสระเด็ก
ที่นี่มีชูชีพเด็กด้วยนะ
อืม